เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเจไก่เจ้าทำอะไรน่ะ
เยอะเลยก็
เจ้าออกไปซะ
ไอ้
โอ้ย
เอ้ยพอเบื่อตายเลย
เจ้าโดนอะไรลื่นถึงตาย
เอาอะไรตีฆ่าตายเลย
รู้สึกดีเจไก่จะตายแล้วนะ
TPA ไปหาไอแดง
เราได้มานี่บ้านของพวกเรานะชาวลันทด ไปขึ้นบ้านกันเราจะให้ท่านผู้ชมเห็นบ้านเรา
มันไส้
โอ๊ยใครตบเราเนี่ยข้าพเจ้าเห็นตัวเจ้า
จะพาผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปบ้านข้าเหรอ
อ๋อไก่ร้อนแรงฮะเคยกินใครอยากกินไก่ย่างมั้งฮะ
ไก่อะไร
โอ้ โอ้ย
ไอ้ทางขึ้นบ้านอยู่ไหนวะ
รู้สึก <coughs> นั่นไง ต้องเดินไปทางสว่าง
ตรงไหนอะทางสว่าง
ทางสว่างคือลาวา อุ้ย skeleton เราต้องหลบมันนะ
ไฟแม่งแรง
เอ้ยเราลงมาอย่าง
มีเพื่อนเลย แต่ได้เราลงมาจากทางนี้
ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไง
เราขึ้นมาจาก
เจ้าในทางขึ้นล่ะ
บ๊ายบาย เพื่อน
โอ้
ตายไปอยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อน
แล้วเจ้าลงมายังไงเนี่ย เจ้าจะตาม
ก็ขุดลงมาเรื่อยๆเปื่อยปะ
ข้างั้นข้าจะตามเจ้าไปเรื่อยๆเลย
อุ้ยขึ้นมาเจอซอมบี้ skeleton ตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลย
โกหกไม่เนียน
รอเลยว่ารอเลยว่ารอเลยว่ารอเลย ป้าป้าป้า
โอ้ยติด
เจอแล้วขึ้นแล้วนะ TPA มาเลย
ข้าพเจ้าไม่อยากเห็นไก่ร้อนแรง
ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
ทางขึ้น
ขึ้นมาได้แล้วนะ
ทางขึ้น ข้าไม่เจอทางสว่าง มีเสียงคนสดมาโอ้โหซอมบี้สเกลตัน
เร็วครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมก่อนจะรอช้า
โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมต้องขออภัย
โอ้ย
ในความกากของผม เดี๋ยวจะกลัวกากเตะตาท่านผู้ชม มืดมากนะตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นกัน เพื่อความสว่างปรับไฟ โอ้ มืดยิ่งกว่า
เอ้ยแล้วไม่ TPA มาหาผมเราไฟ
ชาวล็อก ต้องขึ้นด้วยอะไรความกล้าของตัวเอง ไม่ขึ้นละไอ้เหี้ย ช้าชิบหาย
วู้ละวะ เนี่ยผมทำทางขึ้นไว้เรียบร้อย
โอเค โอ้ทางขึ้น ข้าขึ้นก่อนเจ้าไก่
ไป แล้วก็ ต่อไปเลยครับ
ครับดีเจไก่
เดี๋ยวอาจารย์ไกลลงโทษนะครับเร็วๆครับ
ข้าปิดไม่ให้เจ้าเข้า
นี่บ้านผมนี้ก็โปรเทคนะครับ
อย่าคิดมากครับบ้านผมเองครับผมสร้างเองครับไม่ต้องสนนะ
เนี่ยคือโปรเทค ถุยสร้างหมดเลย
<laughs> ผมก
เนี่ย็
คนใหม่ฮะคนใหม่สร้าง ลก สร้างให้ลกหูลกตาหน่อย ไม่ใช่บ้านของผมอะผมทำอะไรของเขาอะ
ตี ตี
อะไร
มีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งเรามีบ้านลับอยู่ด้วยมาดูอ่ะ
ไหนดิ ดู
ตามมาดิตามมาดิ
เราจะให้ท่านผู้ชมเห็นบ้านลับกันหรือ เราจะไม่เห็นดี <coughs> ในบ้านลับของเจ้า
มองขึ้นไปบนหัวฟรี
โอ้ นี่ผมเพิ่งสังเกตนะครับมาตั้งนานผมเพิ่งสังเกตนะครับ <coughs> แล้วเจ้าจะขึ้นไปยังไง
เนี่ย บ้านตรงนี้บ้านเพื่อนผมแต่มันไม่เอาแล้วอันเนี้ย
ทุบดิ
เลยปล่อยทิ้งไว้
เอาไฟมาเผาไฟมาเผา
สวยดีออก มันไม่ยอมเอา
รู้เอาไฟมาเผาดิ
อยู่อะไร
ไม่อยู่
เนี่ยเดี๋ยวให้บอกว่าเทคอันหนึ่งวางไว้ตรงเนี้ย
ไม่เอาไม่อยู่
ใจ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราขึ้นไปข้างบนกัน
เฮ้ยเอามาทำต่อกันดีกว่าทำมาต่อกันป่ะทำทางต่อกัน
เอ้ยโย่เพื่อนหันมามองขึ้นมาข้างบนดิบ้านลับอะ
เฮ้ยเราเจ้ามาทำทางต่อกันแล้วทำโปรเทคตรงนี้เร็วมาทำทางต่อกันดิจะได้เป็นบ้านหลังใหญ่ๆหน่อย อย่าคิดว่าคนไม่ฉลาดครับไก่ไม่ฉลาด
เก ลียดทำอะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราทำเองก็ได้เอาบล็อก protect มาดิ เซิร์ฟนี้ก็เลยกิน
60,000 เลยนะเฟ้ย
ผมกินแล้วมันไม่ยอมเพิ่มหัวใจฮะ
หมื่นเลยนะเฟ้ย
เอาไหนคุณบอกจะให้ผม
ค่าเหลือแค่11 ล้านนี้
11 ล้าน อย่าบอกนะครับเรามีตั้ง11 ล้านแม่งไม่แบ่งกันเลยนะ
บนอะไรอ่ะ
ไม่หมดแล้วลมพัดเย็นดีอะ
ชักว่าวอยู่เหรอ
ไม่ใช่อะโอ้คำถามว่าคุณอย่าทำเลย
เฮ้ยตังค์เหลือ1 บาท
<laughs> โกงไม่เนียนนะ
อ่ะน้องนี่คือบล็อกโปรเทคนะครับ บล็อกโปรเทคบล็อกโปรเทค
โกหกนั่นมันเตาเผาเพื่อ
อ้าวดูถูกบล็อกดูถูกเตาเผานะ มันเป็นบล็อกโปรเทคได้นะ
ไม่เชื่อ
ไปวางไว้
เอองั้นวางก็ได้
ไม่งั้นเอาคืนมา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 
ทำเป็นเตาเผาเอ้ยอย่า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 ผมใกล้ตาย ตัง
มาดิซื้อ
เอ้ยทำไมมันเผาไว้เองเนี่ย
คืนเลยแล้วล่ะ
โอ้ย
เอาคืนมา
โอ้ยอย่าตบอย่าตบแล้วจะแอดเพื่อนยังไง
เอาคืนมา
ข้าพเจ้าเจ็บเก็บนะ
เอาคืนมา เอ้ย
โอ้ เจ้าตีอะไรเนี่ยข้าเจ็บรู้ไหม
ข้าวล็อกครับ
ล็อกประตูบ้านเรา
ข้าพเจ้าล็อก
ล็อกประตูบ้านเรา รับด้วย
ไม่รับครับ
เจ้าต้องรับ
แล้วไม่เซ็ตโฮมอ่ะ
ข้าพเจ้าลืม
Fuck that
ท่านผู้นำสูงสุด เรามาถวายท่านแล้วท่านต้องการอะไรหรือเปล่า เนื้อไก่
ขี้ก่อน
อ๋อไก่ต้องกินข้าวสาลีฮะ ใครมีข้าวสาลีหน่อย
มาเลยข้าวสาลี
ไก่ขี้เหม็นฮะ
ข้าวสาลีที่พ่อ
อย่าไปสนใจเขา ไก่พูดคำหยาบไม่ดีเลยนะ
ไก่ล็อก
ไก่ขี้เหม็นนะอย่าไปคบกับเขาไปดีกว่า
ถุย
เหม็นจนผมไม่อยากเข้าใกล้เลย
มันเกลียด
เฮ้ยคุณมาช่วยทำทางต่อหน่อยดิ ผมจะทำเซตนะผมเป็นแอดมินเซตนี้
ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับไม่เป็นไรเกรงใจครับ
ทำผมไม่เซตเองทำเซตศูนย์เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ <coughs> ไก่ร้อง เฮ้ยขอกระจกหน่อยดิกระจกไม่พอ
ไม่มีนะครับ
จริงอะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยไม่มีนะครับ
แหลกไว้เซิร์ฟนี้
หยุด
ฟันโลด้าโอ้ยเหี้ยประตูกวนตีน
ถึงว่าฉันเปิดล็อก ไป ตีเอาก็ได้
โอ้อย่าโอ้ยช่วยด้วย
นี่เอาบล็อกไปติดวางตรงนี้เอาลงไปทำอะไรครับ
ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วยพาข้าขึ้นหน่อย
นี่คือบ่อน้ำของข้าเฟ้ยมันยุ่งอะไรวะ
เจ้าทำข้าหล่นรู้หรือเปล่า ตัวข้า
เฮ้ยวางคืนเลย
ดูแล้ววางคืน ฟลอด้า
นี่เอาบล็อกไปติดมาวางตรงนี้เนี่ยมาวางผิดมันจะไม่อยู่ในใจกลางบ้านวางตรงนี้นี่
เอาไปวางเองไปชิวๆผมจะทำทางต่อ
นี่ โยนมาเลยน้อง
เซิร์ฟ แหลก
thank you โอเค
ไอ้เหี้ยคีเฮ้ย add ผมดี
แอดครับ
add บ้านคุณสิ อ๋อ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เฮ้ยช่วยสร้างบ้านหน่อยดิ
สร้างเองสิ
มาช่วยทำทางต่อหน่อย
เฮ้ยจะหาต่อตรงนี้มันไอ้นี่นะเว้ยมันไม่ได้โปรเทคมันโดนเกลียนได้นะ
ไม่รู้สิช่างมันเถอะ
เฮ้ยช้างเดียว
โอ้โอ้โอ้ ซื้อใหม่ก็ได้คุณมีตังค์เป็นล้าน
ถูกเว้ย
คิดมากทำไม
เดี๋ยวก็หมดตู้โดนพอดีไม่เคยประหยัดเลย
ปวดหัว อันเดียวพออันเดียวนะ ขอหน่อยอันเดียวเอง
สองอันดีกว่า
นะคุณไก่ดีเจสุดหล่อ
ครับผม
<coughs> โอ้โหทันทีเลยเว้ย
เฮ้ยเอือตาย ลงผิดทางชัดเจน
งั้นผมขอเจาะบ้านคุณหน่อยนะ
เฮ้ย
ผมจะทำทางเข้า เจาะให้เป็นสว่านเลย
เฮ้ย
<laughs>
จบตืบเลย
ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่เนี่ย สว่านแน่ ล้อเล่น โอ้ย
โทษที ผิด
เนี่ยบล็อกโปรสิกคุณเอาแชมเบลมาทำอะไรเนี่ย
ตีลงผ่านนะ เอาไปตีหัวพ่อคุณมาครับ
โอ้คุณทำอยากดี เฮ้ยช่วยวางไม้หน่อยดิผมมีไม้แค่10 อันเองอะ แอดผมหน่อยดิ ดีเจไก่
โอลิแกะ ต้นแก่น
ผมบอกให้แอดผมหน่อยดีเจไก่เฮ้ยใครอ่ะมีคนมาเกรียนคุณ
รอ คุยมาเกียอะไร
ขาทิ้งมา
เกียอะไร เกียอะไร
ตอนนี้จะเกรียนมาแทนออกไปจากบ้านไปก่อน
อ่ะแอนละ
เราหมู่บ้านเกียร์พี่ขอไม้เลยดิ ได้ปะ ผมไม่มีไม้ไม้ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยคุณมันมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ มาหาพ่อหัวมาหาพ่อหัวมาหาพ่อ ฆ่ามันดิ
ขาเพื่อนผมเหรอฮะ
บายบาย
บ๊ายบายนะน้องละ
เราหลบข้างบนได้
เร็วดิคุณ
เราจะดูการแสดงโชว์ PVP กันนะครับ นี่ครับ
ใครชื่อวู
ไอ้เจียน
ใครชื่อวูฟซอมบี้เนี่ย <coughs> เฮ้ยคุณขอไม้อู้ยยังไม่แรงอุ้ยพูดคำหยาบเว้ย <laughs> มันแรงเกินค่าบ้านผมนั้นเนี่ย
ผมขอโทษนะครับที่มาเจอไอ้ตัวเชี่ยเกียนมา
ช่วยข้าวดี โอ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย
ใจไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
2 รุม 1อ่ะ
เข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านดีกว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราเข้าบ้าน
ไอ้ส้นตีน
<coughs> เฮ้ยมันเข้าได้ไงอ่ะ
ด่าในเกมแม่ง
เฮ้ยมีรับทำมาทุกอย่างต่างๆนานาฟรี <laughs> โอ้โหตอนนี้เพื่อนผมอะไร <coughs> เอาตกคลอง
กระไดไก่คนบอก
เอ้ยผมขอไม้ดีๆคุณ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ผมบอกคุณผมขอไม้หน่อยนะคุณผมบอกให้เอาไม้มา
ผมกำลังหนีมันอยู่
หนีทำไมล่ะ
ไหนวะ เววูบอะตบลิ้นละ ทำไม่เก่งเหรอ หัวเก่งกับใครไม่เก่งหัวเก่งกับชาวล็อก แต่กลายเป็นเศษกระดูก มาเราจะไปบุกมาแล้วเดินมากัดตีขอโทษนะครับอภัย